MOU 43 หรือ บันทึกข้อจำปี 2543 เนี่ยมันเป็นประโยชน์ในการที่ทำให้สองฝ่ายหาข้อยุติในเรื่องเขตแดนที่มีปัญหาร่วมกันในอนาคต ซึ่งความจริงแล้วประเทศไทยเรามีปัญหาทุกภาคครับ พม่านี่ยาวเลยนะเป็นพันกิโลเลย กัมพูชานี่ประมาณเท่าไหร่800เลยประมาณ800มาเลเซีย ผมกับนายกมหาเดเนี่ย หารือเลยนะอันนี้ตกลงกันได้จบอันนี้ตกลงไม่ได้ต้องทิ้งเอาไว้มีพื้นที่ในภาคใต้เขาเรียก No Man's Land อยู่แต่ว่าทางภาคอีสานอาจจะไม่เรียกอย่างนี้นะเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่เพราะนั้นปัญหาเรื่องเขตแดน เราต่างก็มีปัญหาทุกภาคซึ่งค่อยๆหาข้อยุติก้าวหน้ามาโดยลำดับโดยลำดับอาจจะได้สักหลักสองหลักในช่วงเวลากี่ปี อันนี้ก็ มันก็ไม่มีข้อขัดแย้งมาเลเซียก็ไม่เป็นปัญหาขัดแย้งเลยนะเพราะเรารู้ว่านี่เรารับไม่ได้เขาก็รับไม่ได้ก็เป็น No Man's Land ไปก่อน เอาไว้เจรจาไปเรื่อยๆกรณีที่กัมพูชาผมว่าก็มาก้าวหน้ามาโดยลำดับ ก็เสียดายที่มันเกิดเหตุนี้ขึ้นมา แต่ว่าที่หนูถามว่ามันเป็นผลมันเกิดมันเป็นอย่างไรเนี่ยต้องยอมรับว่ากระทบทั้งสองฝ่าย กระทบสองฝ่ายครับ แล้วก็ดูจะเป็นอารมณ์มากกัน ฝ่ายผมว่าไม่นึกว่าฝ่ายกัมพูชานี่จะ มันเหมือนทะเลาะกันสองครอบครัวเลย <laughs> แล้วก็มันก็เดือดร้อนไปแต่ว่าในแง่ของศักดิ์ศรีประเทศในแง่ของ อธิปไตยของประเทศเนี่ยเราก็ไม่อาจที่จะไปยอมอะไรที่มันทำให้เสียหายเสื่อมเสียต่อประเทศได้ มันจึงบอกว่า นายก ไทยเนี่ย ไปพูดเรื่องนั้นได้อย่างไรนะ ถึงแม้ว่ารู้ว่าข้อจำกัดมีอยู่แต่ว่า มันไปพูดอย่างนั้นได้อย่างไรนะในเงื่อนไปวิจารณ์แม่ทัพภาคสองหรือไป มันไปพูดได้อย่างไร รู้ว่า โดยส่วนตัวไม่เชื่อเป็นเทคนิคเพราะเจตนาเพื่อให้ส่งอันนี้รู้แต่ คงพูดไปด้วยความจริงใจต่อท่านฮุนเซนถึงกล้าพูด ไปถึงขนาดนั้นนะ ดังนั้นผมคิดว่า เมื่อเรารู้ว่าอนาคตเนี่ย แผ่นดินมันต้องเชื่อมโยงเนี้ย ผมว่า สถานการณ์เมื่อ ปัญหาเฉพาะหน้าผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย ผู้รับผิดชอบก็ควรจะมานั่งทบทวนนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากปัญหาความขัดแย้งของครอบครัวทั้งสองประเทศไหม หรือมันเกิดจากความเข้าใจอะไรที่ควรจะได้ปรับความเข้าใจต่อไปในอนาคตเพราะจริงๆประชาชนทั้งสองประเทศไม่ได้เป็นศัตรูกัน แล้วก็คนในพื้นที่ชายแดนเหมือน จริงๆก็เป็นญาติพี่น้องกันเนาะครับ ฝั่งนี้ก็พูดเขมรได้ฝั่งนู้นก็พูดไทยได้ไปมาหาสู่กันอยู่เพราะฉะนั้นในอนาคตหวังอย่างยิ่งว่า ผู้บริหารจะได้นำเรื่องเหล่านี้หยิบขึ้นมา พิจารณา โดย ไม่เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะและไม่เอาประโยชน์ของครอบครัวมาเป็นพื้นฐานผมว่าปัญหาเรื่องประโยชน์ครอบครัวนี่แหละคือปัญหาที่ทำให้เราต้องเผชิญหน้าทำให้ประเทศเราเนี่ยต้องสิ้นเปลือง ผู้นายก็คือสิ้นเปลืองกับเกียรติยศชื่อเสียงให้ไปกับ ครอบครัวเหล่านี้มัน เกินเหตุไหม มันเกินเหตุขอหวังอย่างยิ่งว่า ผู้รับผิดชอบทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้ทบทวนต่อไป เพื่อ ไม่ให้สองฝ่ายเนี่ยต้องมาขัดแย้งกันอย่างนี้ตลอดชีวิต เขาไม่แน่นะถ้าดูอารมณ์สองฝ่ายแล้วก็ถ้าลด ความ อะไรทั้งหลายลงมาแล้วก็อาจจะมานั่งทบทวนดูว่า มันจำเป็นไหมที่กัมพูชากับราชอาณาจักรกัมพูชากับราชอาณาจักรไทยจะต้องเป็นศัตรูกัน มันจำเป็นไหมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปเอาละ ต่างฝ่ายต่างก็มีศักดิ์มีศรีเขาก็รักศักดิ์ศรีของเราก็รักศักดิ์ศรีเพราะนั้นอะไรก็ตามที่ล่วงล้ำมาผมก็ เห็นด้วยว่าเราก็ไม่ควรจะยอมนะศักดิ์ศรีของประเทศแต่ว่าไอ้การที่ สองประเทศมี ผู้นำที่มีประโยชน์ส่วนตัว มันทำให้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มี